สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนกันต่อนะคะ กับการเรียนออนไลน์ กับวิชาคอควาย สามสองสองศูนย์สอง คณิตศาสตร์เพิ่มเติม สี่ สำหรับนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่ง ถึง ห้าทับสอง นะคะ ครั้งนี้เป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วค่ะ ออกอากาศวันที่ สิบสาม เดือนหนึ่ง ปี หกสี่ นะคะ สอนโดยคุณครู Jormsurang นะคะ เรามาดูการบ้านกันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง เมนูของร้านอาหารแห่งหนึ่ง มีอาหารไทย สิบสอง อย่าง อาหารจีน แปด อย่าง และอาหารญี่ปุ่น ห้า อย่าง ถ้าต้องการเลือกสั่งอาหารหนึ่งอย่าง จะสามารถได้สั่งอาหารได้กี่แบบ โอเค ก็จะเห็นว่าพิจารณาการสั่งอาหารหนึ่งอย่างได้ดังนี้ เลือกอาหารไทยมี สิบสอง อย่าง เลือกอาหารจีนจะมี แปด อย่าง ถูกไหมคะ แล้วก็อาหารญี่ปุ่นมี ห้า อย่าง แสดงว่าเราก็สามารถได้ทุกอย่าง ดังนั้นเนื่องจากอาหารแต่ละแบบไม่ซ้ำซ้อนกัน ก็จะทำให้ใช้การหลักการบวก วิธีการเลือกอาหารได้เป็น สิบสอง บวก แปด บวก ห้า จะได้เป็น ยี่สิบห้า นะคะ โอเค ข้อสอง กมลนำกระเบื้องรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่แต่ละด้านยาวหนึ่งหน่วย เก้า แผ่น มาเรียงชิดกันดังรูป นี่รูปนี้ จากการจัดเรียงกระเบื้องข้างต้นจะมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมดกี่รูป อันนี้จะคล้ายกับตัวอย่างเลยนะคะ แต่ว่าเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง โอเค วิธีทำ การจัดเรียงกระเบื้องดังรูปมีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าสามขนาดนะคะ ก็คืออันที่หนึ่ง ขนาดที่หนึ่ง ด้านเท่ายาวด้านละหนึ่งหน่วยมีเก้ารูป อันนี้นะ หนึ่ง สอง อันนี้ก็สาม สี่ อันนี้ห้าใช่ไหม อันนี้หก เจ็ด แปด แล้วก็ข้างบนเป็นเก้า ครูเราบอกก่อน รูปเล็กมีเก้ารูปนักเรียนนับได้เนาะ จากรูปเล็กมีเก้ารูปนะ อ่ะ คราวนี้ ถ้าเป็นด้านละสองหน่วยจะมีกี่รูปมาดูนะคะ อย่างนี้ นี่คือหนึ่งรูป ถูกไหม อันนี้สองรูป แล้วก็อันนี้อีกเป็นสามรูป ดังนั้นแบบที่เป็นสองหน่วยจะมีสามรูปนะคะ แล้วก็สุดท้ายแบบที่ยาวด้านละสามหน่วยก็คือรูปใหญ่รูปเดียว ดังนั้นก็จะมีเก้า สาม แล้วก็หนึ่ง ก็เหมือนเดิมใช้หลักการบวกนะคะ ได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าทั้งหมด เอาเก้าบวกสามบวกหนึ่งก็ได้สิบสามรูปนะคะ งั้นข้อนี้ก็ตอบสิบสามรูปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะคะ กับตัวอย่างหน้า เจ็ดสิบสอง นักเรียนดูหน้า เจ็ดสิบสอง นะ วันนี้จะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะคะ ตัวอย่างสมมุติว่าบัวตองเนี่ยจะขับรถยนต์จากกรุงเทพกลับไปเยี่ยมบ้านที่เชียงใหม่ โดยระหว่างทางจะต้องแวะเยี่ยมญาติที่นครสวรรค์ด้วย ถ้าเส้นทางจากกรุงเทพไปนครสวรรค์มีสองเส้นทาง และเส้นทางจากนครสวรรค์ไปเชียงใหม่มีสามเส้นทาง แล้วบัวตองจะขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ทั้งหมดกี่เส้นทาง อ่ะ ก็วาดเป็นแผนภาพเป็นรูปนะ กรุงเทพไปนครสวรรค์ใช่ไหมมีกี่เส้น มีอันนี้หนึ่ง ก็มีอันนี้หนึ่งเป็นสองเส้น พอถึงนครสวรรค์เสร็จปุ๊บ จะไปเชียงใหม่ก็มีอันนี้อีกหนึ่ง สอง สาม เป็นแบบนี้อ่ะคราวนี้เขาถามว่าถ้าเริ่มจากกรุงเทพ ไปเชียงใหม่เนี่ย มีทั้งหมดกี่เส้นทางอ่ะโอเค จากรูป อาจพิจารณาได้ว่าการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยโดยการผ่านนครสวรรค์นะคะ ประกอบด้วยสองขั้นตอนย่อยๆได้แก่ขั้นตอนที่หนึ่ง เดินทางจากกรุงเทพถึงนครสวรรค์ทำได้สองเส้นทาง ขั้นตอนที่สองเดินทางจากนครสวรรค์ไปเชียงใหม่ได้สามเส้นทางถูกไหม ดังนั้นการจะไปจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ต้องทำสองขั้นตอนต่อเนื่องกันด้วยนะ เน้นว่าต่อเนื่องกัน และสำหรับแต่ละเส้นทางในขั้นตอนที่หนึ่งจะสามารถเดินทางมาขั้นตอนที่สองได้อีกสามเส้นทาง ดังนั้น จึงมีเส้นทางทั้งหมดเป็นไปได้คือเอาสองคูณกับสามจะได้หกเส้นทางนะคะ อาจเขียนแผนภาพได้ดังนี้อ่ะ อันนี้กรุงเทพ ไปนครสวรรค์ทางที่หนึ่ง นครสวรรค์ทางที่สอง อันนี้เชียงใหม่ เป้าหมายเราอยู่ที่เชียงใหม่ ก็มีเชียงใหม่หนึ่ง เชียงใหม่สอง เชียงใหม่สาม เชียงใหม่หนึ่ง เชียงใหม่สอง เชียงใหม่สาม เพราะทางแยกกับที่นครสวรรค์ถูกไหม อ่ะ ดังนั้นถ้าเส้นทางแรกเป็นยังไง จากกรุงเทพไป นหนึ่งคือเชียงเอนครสวรรค์หนึ่งแล้วก็ไปที่เชียงใหม่หนึ่งอ่ะเขียนอย่างนี้เลยนะ อันที่สองนหนึ่งไปเชียงใหม่สองอันที่สามนครสวรรค์หนึ่งไปเชียงใหม่สาม อันที่สี่นครสวรรค์ไปเชียงใหม่ไอ้นครสวรรค์สองไปเชียงใหม่หนึ่งอันที่ห้านครสวรรค์สองไปเชียงใหม่สองและสุดท้ายคือนครสวรรค์หนึ่งไปเชียงใหม่สามก็เขียนแจกกันได้แบบนี้นะคะ อ่านี่คือที่มาของการหลักการบวกกับหลักการคูณนะคะ ตอนนี้คุณครูถึงหน้าเจ็ดสิบสามแล้วนะ หลักการคูณ multiplication นะคะ ก็คือในการทำงานอย่างหนึ่ง ถ้าสามารถแบ่งขั้นตอนทำงานออกเป็นสองขั้นตอน ซึ่งต้องทำต่อเนื่องกัน โดยที่ขั้นตอนที่หนึ่งสามารถทำได้ n หนึ่ง วิธี และในแต่ละขั้นตอนของขั้นตอนที่หนึ่งสามารถทำขั้นตอนที่สองต่อไปได้ด้วยการทำ n สอง วิธี และเราสามารถทำได้ทั้งหมดเอา n หนึ่ง กับ n สอง ไปทำยังไงกัน คูณกัน เพราะมันคือหลักการคูณ ครั้งที่แล้วเราเป็นการบวกถูกไหมครั้งนี้เป็นการคูณ โอเคเดี๋ยวตัวอย่างนะ สามารถอธิบายแนวคิดของหลักการคูณได้ดังแผนภาพนี่ การทำงาน วิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง วิธีที่สาม จนถึงวิธีที่ n ถูกไหม n อ่ะเป็นสามเป็น n นะ ครูแก้สามเป็น n วิธีที่ n อ่ะ คราวนี้ขั้นตอนที่สองก็จะมีกี่อัน ก็ไล่ไป มีก็มีก็มี n n วิธีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น เอ็น หนึ่ง วิธี อันนี้ก็จะเป็น เอ็น สอง วิธี เอ็น สอง วิธี เอ็น สอง วิธี ก็คือจะเอา เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง มาคูณกัน จะเห็นได้ว่าการทำงานทั้งหมดจะมี เอ็น สอง เอ็น สอง บวกกันไปจนถึง เอ็น สอง เรื่อยๆ ถูกไหมคะ มันก็คือเอา เอ็น สอง คูณกัน เอ็น หนึ่ง ตัว ดังนั้นก็กลายเป็น เอ็น หนึ่ง คูณกับ เอ็น สอง วิธีนะคะ ตอนนี้คุณครูสอนถึงหน้า เจ็ดสิบสี่ อันนี้หน้า เจ็ดสิบสี่ แล้วนะคะ ก็คือสรุปได้อย่างนี้นะ ต่อไป ตัวอย่างที่ห้า นักเรียนดูตัวอย่างที่ห้า หน้า เจ็ดสิบสี่ นะ อ่ะ ร้านอาหารแห่งหนึ่งมีอาหารคาวสี่อย่าง และขนมสามอย่าง ถ้าลูกค้าต้องการอาหารคาวหนึ่งอย่าง และขนมหนึ่งอย่าง เขาจะสามารถเลือกได้ทั้งหมดกี่แบบ วิธีทำ สมมุติว่าอาหารคาวมีสี่อย่างได้แก่คาวหนึ่ง คาวสอง คาวสาม คาวสี่ ก็คือใช้คอควายนะคะ และขนมมีสามอย่างก็จะเป็นขอไข่หนึ่ง ขอไข่สอง ไข่สาม อย่างนี้ ในการเลือกรับประทานอาหารประกอบด้วยสองขั้นตอนที่ต่อเนื่องกัน ก็คือกินข้าวก่อนแล้วก็กินขนมถูกไหม ดังนั้นขั้นตอนที่หนึ่งเลือกอาหารคาวได้กี่แบบ อาหารคาวมีสี่แบบก็ได้สี่แบบ เลือกขนมได้กี่แบบ สามแบบนะคะ ดังนั้นจากการหลักการคูณจะได้ว่าลูกค้าสามารถเลือกสั่งอาหารได้ทั้งหมด สี่คูณสาม เท่ากับ สิบสอง แบบ ซึ่งเขียนแผนภาพการสั่งอาหารได้ดังนี้ นี่ ก็คือคาวหนึ่ง เช่นเรากินอาหารคาวที่หนึ่ง ก็จะมีสิทธิ์เลือกขนม สามแบบ ถูกไหมอ่ะ เหมือนกัน เราคาววันที่สอง อาหารคาววันที่สองก็จะมีสามแบบเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม จะกินอาหารคาวที่สามก็มีขนมสามแบบ กินคาววันที่สี่ก็มีขนมสามแบบอยู่ดี ดังนั้นก็แค่เอาอะไร ข้างหน้าเป็นสี่ ข้างหลังเป็นสาม ใช่ไหม เอาสี่ไปคูณสามได้สิบสองแบบนะคะ อ่ะ ต่อไป ตอนนี้เราอยู่ที่หลักการคูณกรณีทั่วไปนะ คุณครูอยู่ที่หน้า เจ็ดสิบหก ดูตัวอย่างสิ อ่ะ ในการทำงานอย่างหนึ่ง ถ้าสามารถแบ่งขั้นตอนการทำงานได้เป็น K ขั้นตอน ซึ่งต้องทำงานต่อเนื่องกันด้วยนะ โดยที่ขั้นตอนที่หนึ่งสามารถทำได้ เอ็น หนึ่ง วิธี และในแต่ละขั้นตอนของขั้นตอนที่หนึ่งสามารถทำขั้นตอนที่สองได้โดยใช้เป็น เอ็น สอง วิธี แล้วก็ในแต่ละวิธีของขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองสามารถทำขั้นตอนที่สามได้เป็น เอ็น สาม วิธี ไปเรื่อยๆจนถึงวิแต่ละวิธีของขั้นตอนที่หนึ่งจนถึง K ลบหนึ่ง สามารถทำขั้นตอนที่ K ต่อไปได้ที่ เอ็น เค วิธี และเราสามารถทำงานทั้งหมดเท่าไหร่เป็น เอ็น หนึ่ง คูณ เอ็น สอง คูณไปเรื่อยๆจนถึง เอ็น เค นะคะ ก็คือมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนก็เอามาคูณกันได้เลย โอเค ต่อไป ดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่หก ตอนนี้อยู่หน้าเจ็ดสิบหกเหมือนเดิมนะ วันนี้จะเยอะหน่อยเพราะครั้งที่แล้วจะน้อยเนาะ อ่ะตัวอย่างที่หก ชายคนหนึ่งมีเสื้อหกแบบ กางเกงสามแบบ เนคไทห้าแบบ ถ้าชายคนนี้ต้องการแต่งตัวออกจากบ้านในการใส่เสื้อใส่กางเกงใส่เนคไท สามารถแต่งทั้งหมดกี่แบบ เหมือนการเลือกเสื้อผ้าใช่ไหมอ่ะ วิธีทำ การแต่งตัวของชายคนนี้มีสามขั้นตอนถูกไหมคะ ก็เริ่มจากเลือกเสื้อก่อน เสื้อมีกี่แบบ หกแบบ ก็ได้เสื้อหกแบบ ขั้นตอนที่สองเลือกกางเกงก็มีสามแบบ อันที่สามก็คือเลือกเนคไทได้ห้าแบบ ทำยังไงเอ่ย ใช้การบวกกับการคูณ ใส่เสื้อผ้าต้องใส่เป็นขั้นตอนถูกไหม ดังนั้นก็คูณค่ะ สามารถแต่งตัวได้เอาหกคูณสามคูณห้าได้เก้าสิบแบบ แสดงว่าถ้าเราความเป็นจริงถ้าเรามีเสื้อนักเรียนหกตัว กางเกงสามตัว กางเกงไทห้าแบบเนี่ย สามารถสลับสีสลับกันได้ถึงเก้าสิบแบบเลยนะ แสดงว่าถ้าใครบ่นว่าเสื้อผ้าไม่มีแสดงว่าเราต้องคิดใหม่แล้วนะว่าเราสามารถจับคู่ได้เยอะขนาดไหน โอเค ต่อไป มาดูการบ้านสิ การบ้าน อี พี สิบสอง นะคะ ก็คือให้จดหน้า เจ็ดสิบสอง ถึง เจ็ดสิบหก ลงสมุด จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยคุณครูขึ้นเรื่องใหม่ถูกไหม นักเรียนกำลังเรียนรู้เรื่องใหม่ ดังนั้นก็อาจจะต้องมีการที่แบบให้เวลานิดนึง นักเรียนจดก่อนเลย จดนี่เลยนะคะ ยังไม่มีการบ้านให้ทำวิธีทำอย่างอื่นนะคะ นักเรียนก็อย่างที่บอกนะ ตอนนี้นัดหมายเหมือนเดิม วันพุธส่งงาน ถ้าเผื่อไม่ทันมีปัญหาอะไรบอกครูได้ แต่ก็ต้องส่งนะ เพราะถ้าไม่มีครูก็ไม่มีคะแนนให้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ